ผักสวนครัวเนาะหมวย โอ้ นี่แต่ถ้ามันแดดได้หมวย เบิ่งแหน่ มันตายแดดเนาะ โอ้ แดดมันแฮงขนาดเลย แต่ว่ามันก็พอกินได้อยู่ เพิ่นบ่ใส่เคมีดอกเนาะ เพิ่นบ่ฉีดยาดอกเนาะ ตัวนั้นหน่วยหยัง บักฟักบ่หมวย แม่นบ่ ฮะ น้ำเต้าเนาะ อ๋อ โอ้ แม่ใหญ่ติ๋มนี่ปลูกของไว้กินเยอะเลยนะ กวางตุ้งนี่ก็เอาไปผัด เอาไปลวก
ผักปลอดสารเนาะ ตามธรรมชาติ
ผักปลอดสาร ผักปลอดสารพิษพี้นะ บักบวบ ป๊าด บักบวบอ่อนคือแก่วะ ตัวนี้สิแก่แน่อยู่เด้นี่เนาะ อ่อนอยู่ดอก เอาไปผัดใส่ไข่ เอาแลงผัดใส่ไข่เฮา บ้านนาป่าดง แล้วเฮาถืกกักตัว 14 มื้อนี่เนาะ <laughs> ถูกกักตัว 14 วันนะ แต่ว่าถ้ามีผักแบบนี้ก็อยู่ได้นะ กักตัว 14 มื้อ น้ำนี่น้ำบาดาลเนาะ บ่ใส่น้ำประปาดอกเนาะ น้ำประปาคือเบิด ยอดอ่อนดีนะหมวยเนาะ หมวยเอาดอกมานำเนี่ย ว่า ดอกมันลวกหวาน
อ้าว มื้ออื่นเขามาเอาก็ได้ดอกแม่
โอ้ ปลูกผักหลายเนาะ ปลูกผักหลายเนาะ บ่อึดหยังกินเนาะ เออ แดดมันฮ้อนโพด โอ้ ผักเสี้ยนนี่ก็ปลูกเนาะ ผักเสี้ยนนี่เนาะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน โอ้ โอ้ เฮือนไผนี่ป้า เฮือนไผสิมาเฮ็ดนี่ โอ้
บ้านแม่เขาน่ะนี่ เขาเป็นช่างเนาะ
เขาเป็นช่าง ก็ดีอยู่ ส่ำนี่แหละกำลังพออยู่ เฮ็ดใหญ่หลายบ่ขี้คร้านปัดกวาด โอ้
โอ้ย เสียงป้าไปรถ 2 วันมันเหี่ยวหมดเลย
แดดมันแฮงเนาะ
อันนี้น้อยนาเอาไว้จะขาย
บักน้อยนาเนี่ยเป็นตาปลูกอายุมันปลูกง่าย
เอานี่ปลูกปีกายนี่เนี่ย
บักม่วงนี่คือดกดีแท้
เก็บเอาไว้แล้วนะหลาย
พันธุ์อีหยังนี่ โชคอนันต์บ่ โชคอนันต์บ่
เพราะว่าเขียวใหญ่นะ
เขียวใหญ่ แม่นบ่
แต่ก็ว่ามันก็หวานหรอก เห็นหน่วยมันใหญ่ก็แล้วมาปลูกไว้เบิ้ง
โอ้ยมันดกตัวนี้เนาะ
ดกจน เฮ้ยป้าก็ปลูกไปทั่วเลยนะ
ปลูกแล้วปลูกไว้กินมันกินได้เบิดเนาะ
เอาไว้ให้ลูกเวลาเฒ่าตายไปก็มันได้กินเนาะ
เออ
มันปลูกอย่างนั้นก็ได้ปลูก ได้กินเนาะ
ถ้าปลูกได้เขาก็ได้กิน
ขายที่มันเก็บเอาไปขาย
เออเก็บขายก็ได้ เหลือก็เก็บขาย
หวยมันอยากกินปากออกอย่างนั้นแหละ ไว้แต่นั่นแล้วจะมาเก็บแล้วมันห้อนโพด
มันฮ้อน
ยังไม่ได้ดอกห้อนแล้วเหลือ โอ้ย
ก็ฮ้อนอีหลี
โอ้ยฝนก็มาตก
แดดก็แดดคักแดดเนี่ยโอ้ยเปลี่ยนไปหลายเนาะข่อยจื้อบ่ได้เด้นี่มาแต่โดนแล้วเนาะ
ทำไม
มันเปลี่ยนไปหลาย
เออมันเปลี่ยนก็พัฒนาเนาะ
เออมันแต่ก่อนมันบ่แม่นแนวนี้น่ะ
ทำไม
มาแต่เก่ามันบ่เป็นแนวนี้น่ะ
มันน่าอยู่ไหม
มันก็ดีมีคนออกมาอยู่หลายขึ้น
เออก็อยากอยู่ก็ผู้ใดแต่ชอบ
เนาะอยู่เงียบๆดีกว่าเนาะ
แออัดมาก
เออ
ท่านทะเลาะกับคน
เออเจ้าคือข่อยเลย
บ่มักคุยกับคน
ข่อยอยากไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นน่ะ
แต่ว่าอยู่ก็ไปคุยกับเขานะ แต่ว่ามันมุดมีน่ะบนหัวอยู่กับคนหรอก ไม่ไหว
เออ
ไม่ชอบเนาะถึงเนาะ
แม่น
อยู่ที่เราสบายมาอยู่คนเดียว
มักอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่กับพืชผักปลูกนั่นปลูกนี่กินเออสบาย บ่ต้องไป
ปลูกกินไม่หมดก็อีหมวยมันมาจะได้เอาเป็นรถมาเลยถุงสองถุงปุ๋ยแล้วไปแจกเขา
เออ
ถ้าไม่เฮ็ดไว้ก็จะได้กิน ยามไหนมันจะได้มาปลูก โอ้ยรถจะเหี่ยวหมดเลยถึงเลย สงสารมันเนาะ
ฮะ
นี่มันเก็บประคองมานั่นเลยนี่
โอ้ยหน่วยน้อยๆนึงเอาไปเฮ็ดหยัง บ่มันบ่ทันใหญ่
โอ้มันจะเหี่ยวตายหมด
ให้มันแก่ก่อน ติดดอกติดดอกเอาไปเลย
มันไม่แก่หรอกเนาะ
ยังบ่ทันแก่ดีดอก มันหน่วยใหญ่ ก็สิอยู่ไปก่อนเบิ่งก่อน บ่ทันกลับดอก เบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อน ดูสถานการณ์ก่อน น้อหมวย ตะไคร้เอาไปเฮ็ดหยังวะ
ไปนึ่งปลา
ไปนึ่งปลา
ไปตั้งวันนี้ นึ่งที่ไหนเนาะ
ตะไคร้ก็เยอะแยะงาม เบิ่งแน่อันนี้ให้แต่งามดีบักบวบงามคักว่ะ โอ้ไปผัดใส่ไข่เนาะหมวยเนาะ ผัดใส่ไข่นะจ๊ะแล้วก็
กะหล่ำอยู่นี่จ้ะ
เอาไปลวกลวกด้วยก็ได้นะหมวยนะ
เอากะหล่ำบ่เห็นบ่นี่
หึ
เอาบ่
เอาก็เอา
จะก่อนเนาะ
ฮะเออ
สดๆจ้ะ
ผักก็สดๆนะจ๊ะ กวางตุ้ง นี่กับผักบุ้งอ๋อจะเอาไปผัดแมลง ผักบุ้ง ผักบุ้งปลอดสารพิษ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชบกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบตพร้อมอสมทุกหมู่บ้านในตำบลบ้านชบรักห่วงใยใส่ใจประชาชน ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกคน
เมนูเฮาอย่างมวยมื้อนี้
นึ่งปลาใส่ผัก
นึ่งปลากับผักไข่ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ผักธรรมศาสตร์เพราะอยู่ในเมืองก็กินแต่นี่แหละมีแต่อาหารหมู่นี่แหละ หมู่หมู่นี่หรอก
แจ่วปลาแดก
มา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 เข้ามาเข้ามา เออ <laughs> เอา3 ปีแล้วแต่บุญญากันยังเห็นกันอยู่นะ <laughs> โดนโดน เอา
อ่ะคนดูแน่
แกงไก่บ้านใส่หยวกกล้วยพี่น้องเอ๋ย แกงไก่ใส่หยวกกล้วยกันบัดนี้ แกงไก่ใส่หยวกกล้วยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะยากอยู่ แล้วล่ะ แกงไก่บ้านใส่หยวกกล้วย แต่ขนาดเลย แกงไก่ใส่หยวกกล้วย แซ่บอยู่ แซ่บแล้วสิใส่อีตูกันบัดนี้ ใส่อีตูลงไปจักหน่อยหนึ่งให้มันหอมๆ ใส่อีตูลงไปกระปองแล้วบัดนี้ หอมเลยบัดนี้ เอา เตรียมกินเตรียมกิน เอายกลงบัดนี้ เป็นไง เออ ผัดผักบุ้งไฟแดง แดงบ่แดงบ่ฮู้ละ <laughs> แม่ครัวหมวย <laughs> แม่ครัวหมวยนะจ๊ะ
พอแล้วเนาะ
เออ พอแล้ว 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 โอ้ เอา โอ้ ถ่านบัดนี้เนาะ เนาะ หมวยเอาแต่ขิงมาต้มมั้ย
เออ แม่นๆๆ
ขิงมาต้มไป เสียดายถ่าน ไป มา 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 กินข้าวกัน
อโหสิกรรมให้ลูกให้เต้าเด้อ จั่งใดก็ขออภัยขอโทษขอขมาได้เด้อนี่ ป้าแตน
บักผ่องบ่ได้มาเนาะ จั่งว่า
ของมันอยู่ ฮู้มันอยู่อยู่
โอ้ มันบ่มาน่ะ ว่าให้มันมานำกันมันบ่มา
บ่ฮู้ว่าพ่อเป็นจั่งใด
ก็ส่ำนี้ละ เอาพัดลมมาเปิดเพิ่นไปหมวย
มายามหลายพ่อ เออ
ถามคนงึกหัวบ่เหรอ
ไม่ บ่รู้เรื่องแล้ว
โอ้ หมวยคือหลุดออกหมดเลย
พัดลมไอ้นั่นเนาะ พัดลมเจ็บมามันก็หลุดแบบนั้นล่ะ
คือบ่ปาแมงมาแน่
เดี๋ยวจั่งไปเอามันมาก็ได้ดอก เดี๋ยวจั่งไปเอา
เขากำลังมาถึงดอก เอาพัดลม เดี๋ยวเพิ่นจะเอาพัดลม เอามือหายป่วยกับมือ อ๋อ กลางคืนเนาะ
กลางคืนก็จั่งมันบ่ค่ำง่ายดอกเว้ย
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวกล้วยไม่ไปส่งดอก ฝากเอากล้วยมานั่นแหละเนาะ ฝากเอามาทีเดียวนั่นแหละ เสื้อผ้ามันเขาก็ใส่บ่หมดดอก
อันนี้นะเว้ย ทุกคนละ